กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เกมเศรษฐีนะครับ มีกิจกรรม ตัวละครมานะ แต่ผมไม่ได้มาทำตัวละครนะครับผม วันนี้นะผมจะมานี่เลย ในซีรีส์ เปย์ให้เด็กมันดูนะครับผมโดยแพ็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือในส่วนของเจ้าตัว แพ็กกล่องสุ่มนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูหน้าตากันก่อนนะผม นี่เลยท้าทายไอเทมระดับ top 1 หรือสูงสุด 10,000 เพชรครับผม ระยะเวลาตั้งแต่ 25 สิงหาจนถึง 29 สิงหานั่นเองนะครับ หรือวันอังคารนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแพ็กกันเลยนะครับผมว่า ไม่ใช่แพ็กสิต้องบอกว่ากล่องสุ่มนั่นเองนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ นี่เลยเกาะลอยฟ้าหลุมดำบัตรเชิญกุหลาบครับ หมวกดิสชาร์จไทเทเนียม อันนี้ผมอยากได้มากเลยก็คือในส่วนของโดนก๊อปปี้ซูเปอร์ดิเมนชั่นระเบิดน้ำหุ่นไลกาครับ โดนก๊อปปี้ของสายลับ ยานอวกาศดับเบิลวิงอันนี้ผมมีแล้วแต่ในเวอร์ชั่นของ limited นะ ปืนหมัดเหมียวนะครับ แล้วก็หมวกไทเทเนียมและรองเท้านินจานะสำหรับในส่วนของจี้เครื่องรางนั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดตัวละครครับนี่เลยยอมราImmortal Jimmy ครับผมเกลดาเวสตา ในส่วนของเจวอนเลวเทียนคลีโอพัตตาซินดี้คีมุนแล้วก็เอโบรอสนั่นเองนะครับ ในส่วนของเพชรก็ rate ตามนี้เลยนะ สูงสุดอยู่ที่ 10,000 เพชรครับผม น่าสนใจมากนะ ผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยเปิดกันนะ โอ้โห ได้ของดีกันมากเลยนะครับ ผมเลยจะมาจัดนะ ทุกแพ็กในเกมนะครับผมไม่ใช่ทุกแพ็กในเกมสิ ทุกแพ็กที่เกี่ยวกับไอ้กล่องตัวเนี้ย เริ่มต้นที่ 349 ไม่ใช่เริ่มต้นที่ 35 บาทนะ แล้วก็แพงสุดในที่ 349 บาทนะครับ ถ้าซื้อครบทั้งหมดเนี่ยเหมาทุกแพ็กเนี่ยจะอยู่ที่ 95 ใบนะเราจะได้ตั๋วทั้งหมด 95 ใบนะครับผม รวมเป็นเงินประมาณ 1,158 บาทนั่นเองนะครับ ไม่พูดช้าเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมซื้อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปในของเวอร์ชัน Android กันครับ โอเคครับผมเรามาอยู่ในส่วนของเวอร์ชัน Android เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทำไมผมถึงเข้าไปในเวอร์ชันของ Android นะเหรอเพราะว่าเพชรผมได้อยู่ในเวอร์ชัน Android นะ และก็ผมก็จัดนี่ครับ ตามที่สัญญานะว่าเหมาหมดทุกแพ็คนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับ กระทืบไลค์กันหน่อยนะครับ แล้วก็แชร์กันหน่อยนะ เพื่อจะได้ให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปแบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอรับในส่วนของบัตรกันซะหน่อยนะครับผมนี่เลย 95 ใบครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมรับเสร็จกันเลยดีกว่า โอเคครับไป โอเคครับเรารับสินค้าเป็นที่เรียบร้อยนะ95ใบนะครับผม ถ้าใครสนใจนะ donate ให้ผมเนี่ยก็ donate ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ช่องทาง donate ไว้ใต้คลิปนะวอนเพื่อนๆวอนมาก โอเคเราจะมาสุ่มทั้งหมดนะครับ96ใบหรือประมาณ48กล่องโดยคร่าวๆนั่นเองนะครับโดยจี้ที่ผมอยากได้เนี่ยมาในส่วนของดูจี้ก่อนจี้ที่ผมอยากได้เลยนะครับก็คือโดรน Copy Super Dimension กับระเบิดน้ำหุ่นไลกานะที่เหลือเนี่ยผมมีหมดแล้วนะครับผมเลยไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่นะเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยได้ออกไอตัวของระเบิดน้ำหุ่นไลกาเยอะมากนะอ๋อแล้วก็อีกจี้ที่ผมยังไม่มีก็คือปืนหมัดเหมียวนะครับ ส่วนในของตัวละครนะผมอยากได้นี่เลยตัวระดับท็อปก็คือยอมรานะตัวที่เหลือเนี่ยผมมีหมดแล้วนะยกเว้นเอโบลอสเนี่ยเอโบลอสผมยังไม่มีนะครับผม เพชรก็ไม่หวังนะ อ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ5กล่องแรกครับจัดไปครับผม ตัวดีๆจี้ดีๆจงออก โอ้โหเพชรล้วนครับ อันนี้ประมาณ300 600 900เพชรนะครับผมเราได้900เพชรมาแล้ว กล่องต่อไปครับ การ์ดออกบ้างนะลูก900เพชรออกมาแล้ว 1,000 1,000 100 1,200 1,500 เพชรผ่านไปครับ drop มาแล้ว 1,500 เพชร เปิดครับ100เพชร5ชิ้น 2,000 เพชรครับได้มาแล้ว 2,000 เพชร ต่อมาครับโอ้โหคีโอพัตตาผมมีแล้วดิ โอ้โหรวมเป็น 2,400 เพชรกับการ์ด1ใบครับ 2,400 เพชรได้การ์ดแล้วก็การ์ด1ใบที่ซ้ำครับ2,800 2,950 ครับ เพชรอยู่ที่ 2,950 ครับการ์ดดีๆจี้ดียังไม่ออกโอ้โหตัวตีบอสเลวาเทียน โอ้ยเครียด โอ้โหเพชรล้วน เฮ้ย 1,000 เพชรไม่ใช่ 1,000 เพชร 1,000 กว่าบาทนะเว้ย โอ้โหเพชรล้วน 1,000 กว่าบาทเพชรล้วนครับ โอ้โห ยังไงดี เน่าในครับเน่าในแบบนี้เน่าแล้ว โอ้โห การ์ดออกไหมไม่ออกครับ และกล่องสุดท้ายครับ โอ้โห เจ็บฮะ จาก 22,000 กว่าเพชรนะครับเพิ่มมาประมาณ 6,000 เพชรได้ ดีจริงๆ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญครับ ถ้าใครมีตัวละครใหม่เนี่ย ตัวละครในอีเวนต์เนี่ยที่เพิ่งมาวันนี้ครับ ถ้าใจดีนะครับ ก็อยากจะขอยืม ID รีวิวหน่อยนะครับ ผมจะเป็นการดีมากเลยนะ เอามาวิเคราะห์แล้วก็เป็นการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคนที่มีนะ สามารถให้ผมมาสามารถ ให้ยืม ID มารีวิวได้จะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เปเกม The Series EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้กับกล่องสุ่มยอมรา ถือว่าเกลือมาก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 กอไก่ล้านตัวครับ แล้วเพื่อนๆที่จัดแพ็คพวกนี้ครับ ได้อะไรกันบ้างได้ตัวดีๆ หรือจี้ดีๆกันไหมครับ คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับของผมเนี่ยบอกเลยนะครับว่า นอกจากหมดกำลังใจตอนนี้เงินในบัญชีก็หมดนะครับ ฝากเพื่อนๆนะใครใจดีก็โดเนทกันได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ช่องทางโดเนทไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มารับชมครับ สวัสดีครับ